สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกัน คุณครูแต๋วจะชวนให้เด็กๆเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะเอาหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่เล่มใหม่อะลูกนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดหน้าเลขเจ็ดลูกนะคะ เอาละค่ะ คุณครูแต๋วเปิดแล้ว โอ้ยมีสัตว์อะไรเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะ มาดูซิวันนี้เราจะมาเรียนสัตว์หลายชนิดนะคะ เขาบอกว่าคำสั่งเขาบอกว่าสนทนาจากภาพ แล้ววาดรูปหัวใจเนี่ยรอบภาพสัตว์แต่ละประเภทที่รู้สึกชอบมากที่สุด พร้อมบอกเหตุผลนะคะ เอาละค่ะเด็กๆมาดู เอาเราจะมาดูสัตว์บกกันก่อนนะคะ สัตว์บก รูปแรกก็มีคือแกะ ภาษาอังกฤษว่า
Sheep.
เอาละค่ะ รู้จักภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แกะมีรูปลักษณะเป็นยังไงคะ มีขนขาวปุยเลย น่ารักนะคะ อ่า เด็กๆมาดู มันชอบอยู่ต่างประเทศนะคะ อ่า อยู่เมืองหนาว ขนก็ถึงได้ปุยเนี่ย เสร็จแล้วก็จะตัดขนแกะเนี่ยออกมามาทำเป็นเสื้อกันหนาวก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวแกะมีไขมันเขาก็จะทำอะไรคะ ครีมทาหน้าทาผิวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมาดูนี่รูปคู่กันสัตว์บกอะไรห้อยโหนอยู่เนี่ย ลิงใช่ไหมคะ อ่า มาดูซิลิงภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะ
Monkey.
อืม เด็กๆชอบไหมคะ อ่า ดูซิ ลิงนะคะ มันจะห้อยโหน ถ้าเราไปลพบุรีเนี่ย ที่เจ้าพ่อสามประการจะเยอะมากเลยลูกนะคะ อ่า อันนี้เขาเปรียบเป็นหนุมานเห็นไหมคะ ถ้าถ้าเรื่องรามเกียรติ์นะคะ อ่า มาดูต่อไปลูก สัตว์น้ำ อืม ทีนี้สัตว์น้ำก็ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ตัวแรกเลย คุณครูแต๋วจะบอกตัวอะไรคะเนี่ย ว่ายอยู่ในน้ำมันเหมือนกันเลย โอ้ เหมือนกันเลย ปลาวาฬนะคะ เขาเรียกวาฬเฉยๆนะลูกนะ ภาษาอังกฤษว่า
Whale.
อืม วาฬนะคะ ต่อไปสัตว์น้ำอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่พอๆกันเลย เขาเรียกว่าอะไรคะ ฉลาม โอ้ น่ากลัว ฉลามภาษาอังกฤษว่า
Shark.
นะคะ เด็กๆชอบตัวไหน อ่า คิดเอาไว้ก่อนนะคะ เด็กๆชอบตัวไหน เดี๋ยวคิดไว้ก่อน อ่ะ ต่อไปเรามาดู เรามาดูสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ใช่ไหมคะ อ่า สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก ตัวอะไรเอ่ย อ่า คางคก ใช่ไหมคะ อ่า ดน ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ คางคก ตัวมันจะปุ่มปุ่มป่ำป่ำนะคะ มันจะไม่เรียบลูก คางคก ภาษาอังกฤษว่า
Toad.
เอาละค่ะ เด็กๆขา คางคกเนี่ยนะคะ ตัวมันจะเป็นปุ่มปุ่มป่ำป่ำ เขาจะไม่นิยม ทำไมคะ เอามากินกัน เพราะว่ามันอันตรายนะคะ เดี๋ยวมันก็โดดลงน้ำ เดี๋ยวก็โดดขึ้นบกนะคะ สัตว์ตัวนี้เขาห้ามเอามากิน แต่รูปร่างมันเหมือนกับตัวอะไรนะเนี่ย อ่า ตัวกบ กบภาษาอังกฤษว่า
Frog.
อืม กบมันจะออกตัวเขียวๆใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะจับเอามากินได้ แต่คางคกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขามันจะมีสารพิษอยู่นะคะ กินแล้วอันตรายถึงตาย แต่กบนี่เป็นยังไงอร่อยนะคะ เนี่ยอยู่บนใบบัวเลย เด็กๆดูไว้นะ เด็กๆชอบตัวไหน ต่อไปครูแต๋วขอแนะนำสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน อ่า มันไม่ใช่เดินแล้ว มันก็ก็คลานไป ก็มีตัวแรกนะคะ ก็คือจระเข้ ภาษาอังกฤษว่า
Crocodile.
อืม เห็นไหมคะ จระเข้มันค่อยๆคลานไป เห็นไหมคะ เขาก็เลยจัดอยู่ในจำพวกสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ต่อไปยังมีตัวหนึ่ง เด็กๆระวังนะ อันตราย น้ำมาอย่างเงี้ย ต้องระวังจระเข้นะคะ จระเข้หรืองูอะไรก็แล้วแต่มันจะมาตามน้ำ อีกตัวหนึ่งก็คือเต่านะคะ เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
Turtle.
อืม เด็กๆรู้จักเต่าไหมคะ เป็นยังไง เต่าหลังตุง เด็กๆต้องเคยฟังนิทาน ตะอะไรคะ กระต่ายกับเต่าใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆดูซิว่าสัตว์บกเด็กๆชอบอะไรนะคะ เด็กๆชอบแกะ เด็กๆก็ทำเป็นรูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจเขาไม่ได้ให้วงกลมนะลูกนะ เขาให้ทำเป็นรูปหัวใจ ล้อมรอบ ชอบลิงก็เอาลิงนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งหรือชอบสองตัวก็ได้นะคะ ทำไมอ่ะลิงมันโซนดีเหรอ ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องบอกได้ว่าทำไมถึงชอบ ต่อไปสัตว์น้ำนี่มีสองตัวมีฉลามกับวาฬ เด็กๆชอบตัวไหน เด็กๆก็ใส่หัวใจไปนะคะ ทำเป็นรูปหัวใจไม่ใช่วงกลมนะคะ เอาละค่ะ ชอบชอบฉลามมันดุดีมันกินหมดเลย อ่า ไม่เอาชอบวาฬดีกว่า หรือยังไงนะคะ ต่อไปสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เด็กๆชอบตัวไหน ชอบนางอุทัยเทวีเหรอ อ่า ก็คือคางคกนะคะ ที่เราดูละครในทีวีนะคะ เราชอบกบ เราก็ใส่หัวใจไปนะคะ มันร้องอบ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 อ่าทำให้ฝนตกมันดีใจ ฝนตกลงมาเลย อ่า ทีนี้มาดูสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เด็กๆชอบไหน ชอบจระเข้เหรอ มันค่อยๆไปเหรอ ไม่เอาอ่ะครูแต๋วกลัวนะคะ เดี๋ยวต้องไปเรียกชาละวันมาปราบนะคะ อ่า ไม่เอา เราชอบเต่า เราก็ใส่หัวใจที่เต่า ชอบจระเข้ เด็กๆก็ทำไมคะ ใส่หัวใจที่จระเข้ เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะเด็กๆ และยังไม่เสร็จนะคะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งลูก เปิดหน้าที่แปดนะคะ หน้าเลขแปด อ่า คุณแต๋วเจอแล้ว เด็กๆก็เจอแล้วนะคะ เขาบอกว่าแยกประเภทของสัตว์ อ่า เขาบอกว่าคำสั่งว่ายังไง เขาบอกให้สนทนาจากภาพ พร้อมคัดคำตามรอยประ และกากบาททับภาพสัตว์ที่ต่างจากพวก แล้วระบายสีภาพ เออ เขาว่าไงนะ อ่ะ มาดู มาดูรูปภาพเลยนะคะ รูปด้านบน เขาบอกว่าสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเขียนตามรอยประนะคะ เดี๋ยวค่อยเขียนเรามาดูซิ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสัตว์เลื้อยคลานอันไหนตัวไหนที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่ะกากบาททับภาพสัตว์ที่ต่างจากพวก เออ แต่ตอนนี้เขาให้หาสัตว์เลื้อยคลาน เราเจอแล้วตัวอะไรคะ จระเข้กับตัวอะไร ตัวเต่าใช่ไหมคะ อะไรล่ะที่มันไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน มีปูกับงู อ่า ปูมันเดิน มันเดินด้วยขาใช่ไหมคะ มันมีแปดขา เราไม่เอา เราก็กากบาทไปเลยนะคะ เด็กๆต้องเข้าใจคำสั่งด้วยนะคะ กากบาททับภาพสัตว์ที่ต่างจากพวก อืม ไม่ได้มาเป็นพวกเรา แล้วก็ระบายสีภาพด้วย อ่ะ ต่อไปมาดูภาพด้านล่างลูก งูมันก็ใช้เลื้อยไปใช่ไหมคะ งูอ่ะ ต่อไปมาดูข้างล่าง เขาบอกคำสั่งเขาบอกว่า สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก โอ้ มาดูซิตัว ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวตัวกบใช่ไหมคะ มันเหมือนปาดเลยนะ ตัวปาด ตาแป๋วเชียบ้องแบ๊วเชียอ่ะกบก็กบ ต่อไปมาดูนี่ เจ้าคางคก กระโดดอ้อกระโดดเหมือนกัน แต่กบก็กระโดดคางคกก็กระโดดนะคะ แต่คางคก หนังมันน่าเกลียดอ่ะ มันขรุขระนะคะ แล้วเขาก็ไม่นิยมจับเอามากินกันด้วย แต่กบนี่ไม่ได้นะคะ กบนี่อร่อยทำอาหารอร่อย ต่อไปเป็ด เป็ดกาบกาบ ว่ายน้ำใช่ไหมคะ ในคลอง อ่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมาเปล่า สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกหรือเปล่า อ่า ไม่ใช่ แล้วกุ้งล่ะคะ ไม่ใช่ เราก็ทำไมคะ กากบาทลงไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆถึงจะมาเขียนตามรอยประ แล้วก็ทำไมคะ ระบายสีให้สวยงาม ทำสองหน้านะคะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
Larga vida te dará.